เนื้อหานี้นะครับจะเป็นการสร้างภาพการ์ตูนนะครับจากภาพธรรมดา ภาพธรรมดาธรรมดาที่เราถ่ายโดยทั่วไปนะครับ อย่างเช่นภาพบุคคลเราก็จะทำการเปลี่ยนภาพบุคคลให้กลายเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ซึ่งมีวิธีการง่ายๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูเปิดให้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดพื้นหลังที่อยู่ตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังใหม่นะครับพอได้เรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนภาพเหล่านี้ให้กลายเป็นภาพการ์ตูนแบบง่ายๆก่อนอื่นนักเรียนเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปคลิกที่เมนูไฟล์เพื่อทำการเปิดภาพนั้นขึ้นมา แล้วก็ Open ไปเลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะครับภาพผู้หญิงคนนี้แล้วก็ตอบ Open โอเค พอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนมองมาที่ Palette Layer ตัวนี้นะครับ ใน Palette Layer สังเกตดูก่อนว่าตอนนี้ Layer ของเราชื่อ Layer Background แล้วก็ Layer Background มันก็ถูกล็อกอยู่นะครับ นี่ด้านขวาจะมีรูปแม่กุญแจล็อกอยู่ วิธีการในการปลดล็อก แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่มีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง นักเรียนก็คลิกขวาบน Layer ที่ต้องการปลดล็อกนะครับ แล้วก็เลือก Layer from Background ก็คือปลดล็อก Layer นี้กับวิธีที่ สอง ที่ง่ายกว่านั้นก็คือการดับเบิลคลิกลงไปบน layer ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับอตอนนี้ครูจะเลือกใช้วิธีที่ หนึ่ง ครูก็คลิกขวา หนึ่ง ครั้งเลือก Layer from Background นักเรียนก็จะได้ layer ใหม่ที่ชื่อว่า New Layer นะครับในช่อง Name ตรงนี้ ในช่อง Name เราก็เปลี่ยนชื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราจะทำนะครับ สมมติอันนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นการ์ตูน ครูก็พิมพ์คำว่าการ์ตูนเข้าไป แบบนี้นะครับแล้วก็ตอบโอเค เอาละพอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราจะทำการตัดฉากหลังตัวนี้ทิ้งก่อน โดยทั่วไปเวลาเราตัดฉากหลังเราจะใช้ยางลบในการลบองค์ประกอบต่างๆ แต่ในภาพนี้นะครับนักเรียนสังเกตเห็นว่าภาพของฉากหลังเป็นสีที่เป็นสีเดียวกันเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีเดียวกันทั้งหมด วิธีการในการเลือกเราก็จะใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยนะครับ เครื่องมือตัวนั้นชื่อว่าเครื่องมือ Magic Wand Tool ตัวนี้นะครับตัว Magic Wand Tool จะเป็นรูปคาถาวิเศษ พอนักเรียนเลือกปุ๊บ ค่าเริ่มต้นของมันจะอยู่ที่ตัวแรกนะครับ นักเรียนมองมาที่ด้านบนตรงในช่องของ Tool Option ตัว Tool Option ตอนนี้เป็น New Selection เวลาเราคลิกปุ๊บ สมมติตรงนี้ยังไม่ได้ ครูมาคลิกอีกปรากฏว่าของเดิมก็ไม่ถูกเลือก เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการอยู่วิธีการหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนจะเลือกทุกๆทุกๆ layer ขออภัย นักเรียนจะเลือกทุกๆอัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกตัวนี้นะครับเลือกเครื่องมือตัวที่สองตัวนี้ชื่อว่า add to selection นักเรียนเอาเมาส์ชี้ค้างไว้นะครับ จะมีชื่อของคำสั่งขึ้นมา แล้วเราก็คลิกเพิ่มเติมแบบนี้ครับ สังเกตเห็นว่าพอเราคลิกเพิ่มเข้าไปปุ๊บมันทำการรวม layer ก่อนหน้านั้น พื้นที่ selection ก่อนหน้านั้นกับพื้นที่ selection ด้านหลัง รวมเข้าด้วยกัน พอได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการตัดฉากหลังตัวนี้ทิ้ง วิธีการในการตัดฉากหลังนะครับนักเรียนก็กดปุ่ม delete หนึ่งครั้ง จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ฉากหลังของเรากลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมตารางหมากฮอส สาเหตุที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตารางหมากฮอสก็เพื่อบอกว่าตอนนี้ฉากหลังของคุณได้กลายเป็นภาพแบบโปร่งแสงเรียบร้อยแล้ว นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเส้น selection เป็นจุดแบบนี้เกิดขึ้นอยู่รอบๆเส้น selection เดิมนะครับ วิธีการในการกำจัดเส้น selection ก็มีสองวิธีเหมือนกันวิธีที่หนึ่ง นักเรียนเลือกที่ select แล้วก็มาเลือกคำสั่ง deselect ตัวนี้ครับ หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นวิธีการลัดก็กดปุ่ม control แล้วก็ปุ่ม D นะครับ D dog ครูก็เลือก deselection เส้น selection ก็จะหายไปแล้วครับ ต่อมาเราก็มาสร้างฉากหลังใหม่ให้กับภาพนี้กัน วิธีการในการสร้างฉากหลังก็ง่ายดายนักเรียนก็มองมาที่ palette layer เหมือนเดิม ตอนนี้เรามีหนึ่ง layer ชื่อ layer การ์ตูนก็คือตัวของผู้หญิงคนนี้นะครับ ต่อมาเราจะสร้างฉากหลังเข้าไป เพราะฉะนั้นวิธีการในการสร้างฉากหลังนักเรียนก็มองมาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า create new layer จะเป็นรูปกระดาษ อยู่ข้างกับถังขยะนะครับ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมาชื่อ layer หนึ่ง ทีนี้เราเปลี่ยนชื่อ layer หนึ่งตัวนี้ครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า background นักเรียนก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับ background enter หนึ่งครั้ง เราก็มาเลือกสีที่ทำการเทเข้าไปในนี้ครับ ก่อนอื่นนักเรียนเลือกที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ มาดูที่เครื่องมือที่ชื่อว่า set foreground ตัวนี้ ทุกคนก็คลิกเพื่อเซตสี จะเกิดหน้าต่าง color picker ขึ้นมานักเรียนก็มาเลือกสีที่ต้องการจากด้านขวามือตัวนี้นะครับ สมมติครูอยากได้สีอะไรครูก็มาเลือกก่อน ครูเอาสีเขียวแบบนี้นะครับ ตัวอย่างของสีที่ได้จะอยู่ตรงนี้ สมมตินักเรียนต้องการเลือกสีที่มีความทึบนิดนึงนักเรียนก็ขยับ ทำการเลือก ตอนนี้ครูต้องการสีแบบสดใสนะครับ พอได้สีที่ชอบแล้วนักเรียนก็ตอบโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเทสีเข้าไปในนี้ครับ เพื่อสร้างฉากหลังอันใหม่ เครื่องมือที่ใช้ในการเทสีมีอยู่สองเครื่องมือหลักๆ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า gradient tool ตัว gradient ก็คือการเทสีแบบไล่ระดับ นักเรียนดูตัวอย่างจากด้านบนนะครับ กับแบบที่สองในการเทสีก็คือการเลือกเครื่องมือ Paint Bucket Tool ที่เป็นรูปถังสีนะครับ Paint Bucket Tool ก็คือการเทสีแบบสีเดียวกันทั้งภาพ ในภาพนี้ครูต้องการเทสีแบบไล่ระดับครูก็มาเลือก Gradient Tool แล้วครูก็เทสีนะครับ วิธีการในการเทสีของเครื่องมือ Gradient Tool เราจะใช้วิธีการคลิกค้างไว้ที่จุดเริ่มต้น สมมติครูจะเริ่มจากตรงนี้ ครู drag mouse ค้างไว้ลากลงมา แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ จะเห็นว่าวิธีการ drag mouse แล้วปล่อยก็จะคือการเทสีแบบไล่ระดับ จุดเริ่มต้นจะเป็นสีเข้มนะครับ หรือสีค่อนข้างทึบ แล้วก็สีสว่างไล่ลงมาตรงปลายทาง ทีนี้สังเกตเห็นไหมครับว่า ฉากหลังทับภาพของผู้หญิงหรือตัวการ์ตูนของเราเรียบร้อยละ เรามีวิธีการยังไงบ้างที่เราจะทำให้ตัวการ์ตูนขึ้นอยู่บนฉากหลังนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียว นักเรียนมองมาที่ Palette Layer ตรงนี้ครับ สังเกตเห็นว่ามีการซ้อนทับกันเกิดขึ้นระหว่าง Layer Background กับ Layer การ์ตูน ซึ่งตอนนี้ Layer Background ทับ Layer การ์ตูนอยู่ วิธีการนักเรียนก็คลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลากภาพ Background ลงมาไว้ใต้การ์ตูน ปุ๊บแบบนี้ เห็นไหมครับ ต่อมานักเรียนมองเห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นสีที่เราลบไม่หมดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลบสีตัวนี้เราต้องมองดูด้านขวาก่อน ว่าเรากำลังทำงานอยู่กับ layer ไหน ครูก็จะไปคลิก layer การ์ตูน เพราะว่าครูต้องการที่จะเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปในนี้ วิธีการในการซูม ครูก็มาเลือกเครื่องมือ Zoom Tool แล้วก็เลือกเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ครูก็มาเลือกพื้นที่ที่ต้องการซูมเข้าไป drag mouse ค้างไว้ขยายมัน อ่าล่ะทีนี้ครูก็ลบครับ Magic Wand Tool คลิกลบ อ่าตรงที่ไม่เรียบร้อยนักเรียนก็ค่อยๆลบนะครับ แต่ก่อนที่จะลบสังเกตดูก่อนว่าเส้น selection ตัวนี้มันถูกกำจัดหรือยัง นักเรียนก็กด Ctrl D เพื่อกำจัดเส้น selection อ่าค่อยๆลบนะครับ สมมุติว่าเราลบเสร็จเรียบร้อยละนักเรียนก็กดปุ่ม Ctrl ลบ เพื่อซูมออกมา ดูนะครับ ได้เรียบร้อยละ การสร้างภาพแล้วก็ฉากหลังแบบใหม่ ต่อไปเราก็จะรวมฉากหลังกับภาพนี้เข้าให้เข้ากลายเป็นอันเดียวกัน วิธีการนักเรียนกดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ปุ่ม E อ่า Ctrl Shift E ปุ๊บ สังเกตเห็นว่าพอเลือก Ctrl Shift E เสร็จเรียบร้อย จากที่มีสอง layer มันก็รวมเข้าเป็น layer เดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้อันนี้สองอันเป็น layer เดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการคัดลอก คัดลอกภาพนี้ จะเก็บภาพนี้ไว้เป็นต้นฉบับแล้วก็คัดลอก วิธีการคัดลอกนักเรียนทำอย่างนี้นะครับ ต้องการคัดลอก layer ไหนคลิกค้างไว้ที่ layer นั้น แล้วก็ลากลงมาตรงกระดาษที่อยู่ข้างๆถังขยะนะครับ Create a new layer คลิกค้างไว้ลากลงมาทับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ปุ๊บหนึ่งครั้ง ได้ layer ที่ชื่อการ์ตูน Copy ขึ้นมา ต่อไปเราไปปรับแต่งมันครับ เราก็ไปเลือกที่เมนู Filter เลือกคำสั่ง Artistic นะครับ เสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็เลือกที่คำสั่ง Poster Edge นักเรียนคลิกคำสั่ง Poster Edge ครับ พอได้คำสั่ง Poster Edge นักเรียนสังเกตเห็นว่าตัว Poster Edge ตัวนี้เป็นการเกลี่ยสีนะครับ ให้สีหยาบ ค่อนข้างหยาบนิดนึงเพื่อให้ไกลจากความเป็นจริงออกไป อย่างเช่น Edge Thickness ตัวนี้นะครับ นักเรียนก็ลองปรับดู ปรับดูแล้วสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นักเรียนพยายามปรับให้เห็นเส้นให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ ครูก็ค่อยๆปรับ เมื่อเห็นเส้นชัดเจนเสร็จเรียบร้อย ในช่อง Edge Intensity ลองปรับดูซิเกิดอะไรขึ้น ลองปรับค่อยๆปรับนะครับ ทำให้เห็นรอยแล้วก็เส้นขอบให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ตัว Posterization นั่นเองก็ลองปรับ นักเรียนปรับได้เลยตามอิสระนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราปรับ นักเรียนพยายามสังเกตนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราครูต้องการที่จะให้เงาฝั่งนี้ ใบหน้าด้านซ้ายให้มีเงา ใบหน้าด้านขวาให้มีแสงนะครับ ครูก็ค่อยๆปรับ อยากได้แสงเงามากน้อยขนาดไหนก็ค่อยๆปรับมันไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือหนึ่ง เอฟเฟกต์ ก็คือ Poster Edge สังเกตจากด้านล่าง ต่อไปถ้าครูต้องการที่จะใส่ เอฟเฟกต์ถัดไป ครูก็มาคลิกที่เครื่องหมายกระดาษตรงนี้นะครับ นี่คือ New Effect Layer เอาคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า Cut Out เอาคลิก Cut Out ตัว Cut Out ก็จะทำการเกลี่ยสีนะครับ เหมือนกับเอาพู่กันไปจุ่มน้ำแล้วก็เกลี่ยสีให้มัน เรียนก็ค่อยๆปรับ ปรับให้เห็นแสงแล้วก็เงาให้ชัดเจนที่สุด นะครับ เงาจะอยู่ด้านนี้แล้วก็แสงเข้าจากฝั่งนี้ อลองปรับดู ปรับให้ไกลจากความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ แต่อย่าให้องค์ประกอบของใบหน้าเสียไปนะครับ พอนักเรียนปรับเสร็จเรียบร้อยนักเรียนตอบโอเค เดี๋ยวเราจะทำการปรับค่าของแสงแล้วก็เงาให้กับตัวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ วิธีการนักเรียนก็มาที่ เมนู Image ครับ เลือก Adjustment แล้วก็เลือก Brightness and Contrast นะครับ แสงแล้วก็ค่าของความคมชัด ครูจะลองปรับค่าของ Brightness นิดหนึ่งนะครับ ให้เข้มลง ลด Brightness ลง Contrast ตัวนี้ปรับเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าค่าของแสงที่อยู่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอบโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ภาพการ์ตูนอย่างง่ายๆ ที่เราสร้างขึ้นจากภาพถ่ายเดิม นักเรียนดูนะครับตัวอย่าง นี่คือภาพต้นฉบับ นี่คือภาพที่ผ่านการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ลองเอาคำสั่งต่างๆ ไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ